เรื่องของคุณบุ้งซึ่งต้องยอมรับกับทุกคนอย่างนี้นะครับว่าเรื่องของคุณบุ้งนั้นในแง่ของกระแสสื่อนั้นบางคนอาจจะคิดว่าเรื่องของคุณบุ้งจบเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตามความเป็นจริงเรื่องของบุ้งยังไม่จบนะครับเพราะว่าราชทัณฑ์ยังไม่มีการให้เอกสารหรือว่าคลิปวงจรปิดต่างๆตามที่ทนายร้องขอยังมีการอ้างข้ออ้างต่างๆนานาจนถึงวันนี้นะครับยังไม่มีการได้หลักฐาน ชัดเจนนะครับว่าวินาทีที่บุ้งเสียชีวิตเกิดอะไรกันแน่นะครับและเมื่อยังมีความพร่ามัวอยู่ตรงนี้ความคลางแคลงใจของคนทุกคนว่าบุ้งตายเพราะมีคนทำให้ตายแล้วก็สาเหตุมาจากการใส่ท่อช่วยหายใจผิดจุดนะครับแทนที่จะใส่ในท่อทางเดินหายใจกลับไปใส่ในหลอดอาหารนั้นเป็นเหตุให้บุ้งตายหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนี้คนก็จะสงสัยว่ามีความจงใจทำให้บุ้งตายซึ่งก็อาจจะทำให้คนคิดมากขึ้นไปอีกว่าการจงใจทำให้บุ้งตายนั้นมาจากแรงจูงใจทางการเมืองซึ่งบุ้งมีจุดยืนวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลหรือว่ากฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับต้องยอมรับว่าความกังวลแบบนี้ยังมีอยู่แล้วก็คุณเศรษฐาเองก็ไม่เคยพูดอะไรนะครับในกรณีของบุ้งปกติเรื่องผู้นำประเทศอื่นตายคุณเศรษฐาพูดตลอดนะครับเรื่องเกิดโศกนาฏกรรมในประเทศนั้นประเทศนี้คุณเศรษฐาตกใจแสดงความเสียใจตลอดแต่ชีวิตคุณบุ้งนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่ได้ยินคุณเศรษฐาหรือคุณแพทองธารนะครับพูดอะไรแม้แต่คำเดียวทั้งที่ทั้งคุณเศรษฐานะครับและคุณแพทองธารในสมัยที่อยากเป็นนายกรัฐมนตรีและหาเสียงนายกอยู่นั้นก็เคยประกาศว่าในยุคที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลนั้นจะมีการ ทำทุกทางเพื่อไม่ให้มีการดำเนินคดีการเมืองกับคนเห็นต่างคนเห็นต่างต้องได้สิทธิในการประกันตัวเพราะฉะนั้นคำพูดของคุณเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยกลายเป็นสิ่งที่ตามมาไล่ล่าคุณเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยวันนี้มติชนเขารายงานนะครับว่ากลุ่มทะลุวังบุกทำเนียบไปเรียบร้อยแล้วบุกทำบุกทำเนียบเพื่ออะไรคำตอบคือบุกทำเนียบเพื่อคืนทวงความยุติธรรมให้กับคุณบุ้งให้รัฐบาลจี้ปมตายของบุ้งว่าเกิดจากอะไรแล้วก็ขอให้มีการ ทวงความยุติธรรมจากกรณีคุณบุ้งด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นการขอทั้งความยุติธรรมนะครับเป็นการขอให้รัฐบาลแจ้งว่าความลี้ลับต่างๆที่อยู่เบื้องหลังการตายของคุณบุ้งคืออะไรแต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่ทางกลุ่มทะลุวังพยายามจะเรียกร้องนั่นคือความชัดเจนว่าใครทำบุ้งตายบุ้งตายเพราะอะไรนั้นชะตากรรมของประชาชนในประเทศนี้มันอาภัพนะครับกลุ่มทะลุวังไปที่หน้าทำเนียบรัฐบาลพวกเขาโดนปฏิบัติไม่ต่างกับยุคพลเอกประยุทธ์นั่นก็คือมีการระดมตำรวจนะครับมีการระดมเจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายความมั่นคงมายืนขัดขวางประชาชนไม่ให้เข้าใกล้ทำเนียบผมต้องย้ำนะครับว่าเรื่องนี้ผมเคยพูดมาตลอดแล้วว่าในยุคพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเราเห็นเรื่องแบบนี้บ่อยนะครับแล้วเราหวังว่าในยุคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยปรากฏการณ์ของการรังเกียจประชาชนนะครับปรากฏการณ์ของการสกัดประชาชนไม่ให้เข้าถึงทำเนียบเนี่ยในยุคเพื่อไทยมันจะไม่มีมันจะจบและมันจะไม่ปรากฏแต่กลับกลายเป็นว่าในยุคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลพฤติกรรมของการเอาเจ้าหน้าที่มาสกัดประชาชนมันเดินหน้าคงเดิมไม่เปลี่ยนนะครับพฤติกรรมของการใช้ เจ้าหน้าที่ใส่ชุดสลายการชุมนุมเดินหน้าเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนพฤติกรรมการเอาเจ้าหน้าที่มาสกัดพื้นที่บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลไม่ให้ประชาชนเข้าใกล้มันเป็นเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับทำไมประเทศไทยยุคหลังพลเอกประยุทธ์ที่มี คุณเศรษฐาเป็นนายกกลับมีพฤติกรรมแบบนี้กับประชาชนไม่เปลี่ยนแปลงนี่คือคำถามนะครับภาพจาก The Reporter ต้องขอบคุณมากๆนะครับถ่ายภาพได้อย่างสวยงามเจ้าหน้าที่ตำรวจในโล่นะครับใช้โล่ดันเด็กผู้หญิงสองคนผู้หญิงตัวเล็กๆซึ่งเป็นเพื่อนของบุ้งผู้หญิงซึ่งไม่มีเรี่ยวแรงอะไรไม่สามารถจะไปประทุษร้ายไม่สามารถจะไปทำร้ายใครได้เผชิญหน้าอย่างกล้าหาญนะครับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งอยู่ในชุดโล่นะครับชุดเกราะป้องกันตัวเองขณะที่เด็กผู้หญิงสองคนมีแต่เสื้อดำลายลูกไม้นะครับที่เป็นเสื้อไปงานศพบุ้งนะครับเรากำลังเห็นสภาพของคนสองคนคนรุ่นใหม่สองคนซึ่งเขาเห็นเพื่อนเขาตายแล้วเขาอยากมาทวงความยุติธรรมให้เพื่อนเขาที่ตายแต่สิ่งที่เขาได้รับจากรัฐบาลก็คือการส่งเจ้าหน้าที่พร้อมชุดเกราะและโล่มาสกัดเด็กสองคนประเทศไทยวันนี้น่าอนาจใจประเทศไทยวันนี้น่าเศร้าสลดใจประเทศไทยวันนี้น่าสะเทือนใจที่อำนาจรัฐอาจจะเปลี่ยนไปพลเอกประยุทธ์อาจจะไม่มีอำนาจแล้วรัฐบาลอาจจะไม่ได้มาจากการรัฐประหารเหมือนพลเอกประยุทธ์แต่ภาพของ Reporter เป็นภาพซึ่งเป็นประจักษ์พยานนะครับว่าถึงอำนาจรัฐจะเปลี่ยนไปนะครับถึงทำเนียบรัฐบาลคนที่เป็นนายกจะไม่ใช่นายพลแต่เป็นพลเรือนที่ชื่อเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทยแต่การสกัดประชาชนไม่เปลี่ยนแปลงนะครับขาดแค่เอารถจีโน่มาฉีดน้ำขาดแค่เอากระบองตีประชาชนเท่านั้นเองนะครับประชาชนที่ไปมีแต่เด็กๆนะครับเด็กตัวเล็กๆผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นน้องแอนนาเด็กนิติศาสตร์จุฬาหรือเปล่าแต่ทั้งหมดนี้สำหรับผมแล้วถ้าผมบังเอิญเป็นนักการเมืองนะครับแล้วผมอยู่ในฝั่งที่มีอำนาจในทำเนียบรัฐบาลผมจะไม่มีวันปล่อยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำกับประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศแบบนี้ผมจะไม่มีวันปล่อยให้อำนาจรัฐหรือเจ้าหน้าที่รัฐนั้นมาสกัดประชาชนพร้อมโล่พร้อมชุดเกราะแบบนี้ไม่มีความจำเป็นนะครับเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย บุ้งตายคาคุกหลักฐานความตายของบุ้งมีความคลุมเครือแต่กลับกลายเป็นว่าภายใต้การต้องการแก้ปัญหาความคลุมเครือจากความตายของบุ้งการไปทำเนียบเพื่อทวงความยุติธรรมถูกหิ้วตัวจากหน้าทำเนียบถูกใช้ชุด โล่ต่างๆนะครับเจ้าหน้าที่ซึ่งใส่ชุดเกราะป้องกันตัวเองอย่างแน่นหนานั้นเข้ามาสกัดนะครับไม้พระสลาวลีไปมือเปล่าๆในมือมีแค่ท่านผู้ชมดูเองแล้วกันครับท่านผู้ชมดูเองในมือซ้ายของไม้มีอะไรนะครับผมคิดว่าผมดูไม่ผิดในมือซ้ายของไม้คือมีแก้วน้ำส้ม หรือมันอาจจะเป็นแก้วกาแฟเย็นผมไม่ทราบแต่ในมือซ้ายของไม้มีแค่นี้คือมีเสื้อยืดรองเท้าผ้าใบแล้วก็มีแก้วที่มีหลอดหนึ่ง หลอดเท่านั้นเองแต่สิ่งที่มายภัสราวลีเผชิญหน้าทำเนียบรัฐบาลคือเจ้าหน้าที่นะครับในชุดเกราะและโล่จำนวนมากนะครับมายืนสกัดมายภัสราวลีราวกับว่ามายภัสราวลีนั้นมีกระบองอยู่ในมือราวกับว่ามายภัสราวลีนั้นมีกองกำลังอยู่ในมือและราวกับว่ามายภัสราวลีนั้นมีอาวุธต่างๆอยู่ในมือทั้งที่ในมือมายภัสราวลีมีแค่แก้วกาแฟหนึ่งแก้วเท่านั้นเองหรือเรากำลังกลายเป็นประเทศที่รัฐบาลนะครับและผู้มีอำนาจนั้นหวั่นเกรงแม้กระทั่งมายภัสราวลีซึ่งมีแก้วกาแฟหนึ่งใบอยู่ในมือจนต้องมีการใช้โล่นะครับใช้เจ้าหน้าที่พร้อมชุดเกราะเข้ามาสกัดนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับย้ำนะครับว่าเรื่องแบบนี้ผมวิจารณ์ในยุคพลเอกประยุทธ์เป็นนายกและผมคาดหวังมาตลอดและผมพูดมาตลอดว่าเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเรื่องแบบนี้ต้องจบปรากฏว่าเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเรื่องแบบนี้ไม่จบนะครับป้าเป้าผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ เดินไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาพร้อมโล่และชุดเกราะนะครับป้าเป้าอายุคงหกสิบกว่าๆความสูงไม่น่าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรไม่มีศักยภาพจะไปทำร้ายใครได้เลยนะครับแต่ว่าก็เผชิญกับเจ้าหน้าที่ในลักษณะนี้นะครับนี่แหละคือความเป็นจริงของประเทศไทยเพราะฉะนั้นความยุติธรรมในกรณีของบุ้งยังไม่เกิดนะครับแต่ว่าการสกัดการทวงความยุติธรรมเกิดขึ้นแล้วหน้าทำเนียบรัฐบาลในวันนี้ย้ำว่านี้ไม่ใช่เป็นการหาเรื่องโจมตีพรรคเพื่อไทยแต่เป็นการพูดถึงหลักการปกติว่าเมื่อใดก็ตามที่ประชาชนในรัฐมีความเสียชีวิตนะครับอย่างแปลกประหลาดพิสดารภายใต้การอยู่ในการดูแลของหน่วยงานรัฐนะครับซึ่งในกรณีก็คือโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับถ้าประชาชนที่เห็นต่างกับรัฐตายขณะที่หน่วยงานรัฐควบคุมตัวอยู่รัฐมีหน้าที่ต้องเปิดเผยหลักฐานทั้งหมดเพื่อให้ประชาชนสิ้นสุดความสงสัยว่ารัฐไม่ได้อยู่เบื้องหลังความตายของประชาชนนะครับนี่คือหน้าที่ของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลในระบบเผด็จการหรือรัฐบาลในระบบประชาธิปไตยยิ่งรัฐบาลในระบบเผด็จการไม่สนใจเรื่องแบบนี้นะครับรัฐบาลที่อ้างว่าเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยยิ่งต้องไม่ทำเรื่องแบบนี้แต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนนายกแต่หน้าทำเนียบยังคงเป็นพื้นที่ให้เหล่าเทวดาที่ครอบครองทำเนียบเท่านั้นที่เหยียบเข้าไปได้หรือถ้าไม่ใช่เทวดาที่ครอบครองทำเนียบก็เป็นได้แค่กลุ่มไพร่ที่เทวดาในทำเนียบยอมให้เข้าใกล้แต่ถ้าเป็นประชาชนคนธรรมดาซึ่งเทวดาในทำเนียบไม่ยอมให้เข้าใกล้นะครับประชาชนธรรมดาไม่สามารถเยื้องกรายเข้าเขตทำเนียบได้เลยนะครับยุคพลเอกประยุทธ์เป็นอย่างไรยุคเศรษฐาทวีสินเป็นเหมือนเดิมนะครับหวังว่า ยุคสมัยของการที่ประชาชนจะสกัดประชาชนไม่ให้เข้าถึงทำเนียบจะอวสานไปพร้อมกับยุคพลเอกประยุทธ์นะครับและพรรคเพื่อไทยจะไม่เป็นอย่างที่เป็นอยู่ในเวลานี้อีกนะครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับป้าเป้าควรจะได้มีโอกาสเข้าถึงทำเนียบนะครับไม่ใช่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสกัดราวกับป้าเป้าเป็นอาชญากรนะครับนี่คือสิ่งที่ ยังคงเกิดขึ้นในประเทศไทยต่อไปเพราะฉะนั้นความเป็นธรรมต่อบุ้งยังไม่เกิดการทวงยุติธรรมต่อเพื่อบุ้งนั้นถูกสกัดด้วยโล่นะครับถูกสกัดด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นสายตาที่มุ่งมั่นของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะดันและสกัดเด็กผู้หญิงสองคนผมเห็นแล้ว ผมไม่รู้จะรู้สึกอย่างไรผมไม่กล้าบอกว่าผมชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะถ้าผมพูดแบบนั้นทุกคนก็รู้ว่าเป็นการพูดประชดแต่ผมเห็นแล้วผมสลดใจสิ่งที่เจ้าหน้าที่ควรจะมุ่งมั่นในการสกัดสำหรับผมคือกระบวนการค้ายาเสพติดคือกระบวนการค้ามนุษย์นะครับคือกระบวนการที่ เอ่อเอารัดเอาเปรียบคนไทยคือกระบวนการค้ายาบ้านะครับเจ้าหน้าที่ควรจะสกัดกระบวนการค้ายาเสพติดกระบวนการค้ามนุษย์อื่นๆไม่ใช่สกัดคนอย่างเพื่อนบุ้งซึ่งไปทวงความยุติธรรมให้กับชีวิตของบุ้งที่ตายจากโลกนี้ไปนะครับหน้าทำเนียบยังคนเป็นแบบนี้นะครับหวังว่าสายฝนที่กำลังตกอย่างหนักนั้นจะช่วยขจัดความใจดำของเจ้าหน้าที่และรัฐบาลซึ่ง เมื่อก่อนตอนเป็นฝ่ายค้านพูดอย่างหนึ่งพร้อมฟังเสียงประชาชนแต่เมื่อครอบครองอำนาจรัฐแล้วคำพูดหวานๆที่เคยพูดตอนเป็นฝ่ายค้านก็ถูกพิสูจน์ว่าเป็นคำพูดน้ำลายนะครับที่ไม่มีความจริงใจอยู่ข้างในกลายเป็นคำพูดที่มาพร้อมกับความตระบัดสัตย์ซึ่งพร้อมจะกลืนสิ่งที่ตัวเองพูดได้โดยไม่มีความละอายหวังว่าสายฝนที่กำลังตกอยู่ในเวลานี้จะเป็นสายฝนแห่งความมีเมตตาและความมีความเคารพในสิทธิมนุษยชนสาดซัดไปยังหัวใจของผู้มีอำนาจนะครับและเปลี่ยนพฤติกรรมแบบพลเอกประยุทธ์ในอดีตมาเป็นพฤติกรรมแบบรัฐบาลที่เพื่อไทยเคยอวดอ้างว่าเป็นนั่นคือเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยที่จะไม่ทำอะไรซึ่งสกัดการแสดงออกของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสียชีวิตของประชาชนอย่างมีเงื่อนงำนะครับหวังว่าเพื่อไทยวันนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงไปจนคนต้องตั้งคำถามว่าหรือสิ่งที่คนมองว่าเพื่อไทยเป็นพรรคการละครนั้นมันไม่ใช่เป็นการกระแนะกระแหนในโซเชียลมีเดียแต่มันมีธาตุของความเป็นจริงเกิดขึ้นจริงๆนะครับหวังว่าสิ่งนั้นจะไม่เกิดและหวังว่าความรู้สึกว่าเพื่อไทยเปลี่ยนไปจะเป็นเพียงความคิดไปเองของประชาชน โดยที่จริงๆแล้วเพื่อไทยเขายังทำเพื่อประชาชนเหมือนเดิมนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่เพื่อไทยก็ต้องพิสูจน์เองว่าตัวเองเป็นพรรคการเมืองแบบไหนอย่างไรนะครับ